สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีผมช่างใหญ่นะ ยืนอยู่ที่ร้านกำเนิดซาลอนหรือสถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมนะครับกทม ถ้าเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวมาลงที่สถานีสะพานใหม่ ออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะ เข้าซอยมานิดนึง แต่ถ้าขับรถยนต์ส่วนตัวก็จอด 2 จุดนะจะไปจอดที่ตลาดยิ่งเจริญก็ได้ หรือจะจอดที่ซอยพหลโยธิน 52 แยก 3 เยื้องๆร้านช่างใหญ่ก็ได้นะ เป็น ลานจอดรถสนุกเกอร์ 52 คลับนะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายมีค่าจอดรถทั้ง 2 จุดนั่นอีก วันนี้ได้รับเกียรติจากนางแบบชื่อคุณพี่อะไรครับ
พี่มาริสา
คุณมาริสานี่มาจากปทุมธานี
ใช่ค่ะ
โทรหาช่างใหญ่แต่เช้าอยากจะมาตัดผม วันนี้อยากจะให้ช่างใหญ่ตัดผมทรงอะไรให้พี่
ทรงทวิกกี้เหรอเขาเรียกทวิกกี้ไม่รู้ทรงอะไรที่ช่างใหญ่ก็เห็นตอนที่เดินเข้ามานะ
ทรงทวิกกี้ คือทวิกกี้เนี่ยเป็นทรงที่ มีปิดหูเปิดหูคว้านหูแล้วก็ทัดหูได้
ปิดหู ทัดหูทัดหู
นะครับทัดหูได้ด้วย แล้วก็สัญลักษณ์ของเขาคือจอนหวานรากไซหวาน
ใช่ เราก็ยกแต่อันนี้ไม่ลากไซคือให้ไถให้ไถ
แต่ว่า แต่นี่ไม่รากไซอันนี้เป็นหางเต่า
แต่ข้างหลังทุย
เห็นไหม ครับ
แล้วก็เนื้อผมตัดสั้นไม่เป็นไรต่อขอให้มีเนื้อผมเพื่อที่จะทำเซตนะเวลาเราเซตตั้งเนี่ย
ครับ
มันจะเห็นหนังหัวถ้ามันบางไปเพราะผมพี่มันบาง
ครับ เอาพอดีพอดี
พอดีพอดีผมพี่มันไม่หนา
ครับมันไม่หนา
แต่พอทำแล้วเหมือนเขามีแต่คนทักว่าผมพี่หนานะจริงๆมันไม่หนาหรอกแต่เรามีวิธีใช้
ครับ
product ใช้อะไรทำให้มันด
ใช่
ู
ก็คืออันดับแรกคือต้องตัดให้มันเป็นทรงก่อน นะครับข้อที่ 2ก็ใช้ผลิตภัณฑ์
แล้วก็
product ในการ setting
ใช
เพื่อ่ให้ ผมมันได้ตามที่เราต้องการนั่นเอง
แล้วแต่ชอบแบบเปรี้ยวๆใช่
นะครับ เอาเปรี้ยวๆด้วย ตอนนี้สิ่งที่มันจะเปรี้ยวได้คือนี่หางเต่าเนี่ยตรงนี้ก็ต้องเก็บไว้พี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เก็บไว้แล้วพี่ก็จะไว้ทัดหูด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่างใหญ่จะยกตอนนี้ทุยมันห้อยมันเป็นทุยต่ำนะมันห้อยแล้วมันเป็นขอบเป็นกรอบนะตรงเนี้ย
ใช่ก็ตั้งใหญ่ก็ทำให้มันดู balance ให้มันดูใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะยกทุยให้มันสวยๆ ให้นะครับ
ค่ะค่ะ แล้วก็ texture อะไรมันจะได้ทำง่ายขึ้นอันนี้มัน
ครับผมได้ครับ
texture ไม่ค่อยดีเขาตัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกจริงๆแล้วอ่ะ
ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวตัดให้ใหม่
ใช่ก็เห็นช่างใหญ่โหเทคนิคเขานี่เพียบ
นะครับ ก็คือด้านข้างนะครับเดี๋ยว ด้านข้างเนี่ยนะครับคุณพี่เขา
คือจะไม่คว้านหูแต่ซอยยังไงก็ได้แต่ว่าเวลาเราเซตเนี่ยมันจะเห็น layer ของกรรไกรอะเวลา
ครับครับ
แต่อันนี้เขาเซตไม่เขา layer ไม่ค่อยดี
นะครับเดี๋ยว ถ้าอยากจะแต่งทรงให้ใหม่นะครับด้านข้างนะก็ตัด พอ cutting เนื่องจากอะไรมันมีผม ที่อยู่ ครับด้านข้างนะ ที่มันยังไม่สวย
อืมใช่
แล้วก็ข้างหน้านะครับ ข้างหน้านะลูกค้าก็ไม่อยากให้เห็นหน้านะ เพราะฉะนั้นก็ไปใช้คลิปอื่นเทียบเคียงมานะครับของพี่เป๋ข้างนี้ถูกไหม
คือมันก็หวีเป๋ได้ค่ะ
แต่ส่วนมากจะตั้ง ส่วนมากเราจะตั้งตลอดถูกไหมยกตั้งไดเซต
ตั้งตลอดแต่ว่าบางทีเราก็หวี
เปบ้าง
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเหมือนของช่างใหญ่ของอาจารย์ใหญ่เนี่ยอย่างเงี้ยตั้งอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อชอบตั้งอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นผมจะได้เอาข้างหน้าขึ้นมานิดนึง
ใช่ค่ะ
ยาวแล้วข้างหน้า
คือผมทรงนี้เราต้องมีเนื้อผมทำกับมัน
ใช่ครับ
จับตั้งจับอะไร เวลาใดนี่ดูเหมือนพองแต่พอเราใช้ product เข้าไปปุ๊บมันยุบไปเลยอ่ะมัน
ครับเพราะมันโดนน้ำโดนแว็กเข้าไป
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ต้องใส่เยอะพี่ใส่นิดเดียว product
ไม่งั้นมันไม่ตั้งไง
ครับ
มันตั้งไม่ทั้งวัน
ใช่เพราะว่า
ทู
เราไม่ใช่ช่างมันจะไปเซ็ตใส่มูสใส่อะไรมันก็ลำบาก
ใช่ ถ้ามันตั้งทั้งวันเขาจะถามมันมีแต่คนมาถามตัดผมที่ไหนใช้อะไรทำไม ช่างที่แบบช่างใหญ่เนี่ยมีเทคนิคที่ดีๆ texture ผมดีเวลาเราเซตออกมานี่มันจะสวยมาก
ครับ ครับ ข้างหน้าก็ยกขึ้นมาตัดซิกแซก เนื่องจากลูกค้าต้องการจะไว้ทัดหูนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นด้านข้างนะครับมันมีความยาวพอดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ลงรายละเอียดเทคนิคให้
สไลด์ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะครับมาดูทางด้านหลัง ด้านหลังผมจะยกทุยขึ้นไปอีก ยกขึ้นไป ตัดซิกแซก ซิกแซกยกไล่ขึ้นไป หางเต่าไม่ต้องไปยุ่งนะมันสวยอยู่แล้วปล่อย มันลบเหลี่ยมตรงนี้ออกนะครับเหลี่ยมที่มันเป็นขอบนะครับ
อืมมันเป็นขอบอืม
ทุยมันห้อยไปก็ต้องยกเป็นทุยกลางไป ตัดซิกแซกให้มันบางด้วย นะครับแล้วก็มาข้าง ขวานะเนี่ยยกขึ้นมา ความทุยให้มันทิ้งโค้งระดับกลางใบหูนะ นี่กลางใบหูบริเวณนี้นะครับ ลบขอบมันออกลบเหลี่ยมมันออกนะ ซิกแซก layer ขึ้นไปนะครับ ให้ขอบมันหายไป
อย่างนี้ถือ
ด้านข้างเดี๋ยวผมไล่บางนิดนึงนะพี่นะ
ค่ะค่ะ
อะไรพี่ว่าอะไรนะ
แล้วอย่างนี้ผมอย่างนี้ถือว่าบางหรือ
บางพี่บางบางบาง
ขนาดกลาง เออเนี่ย
ก็ยกไล่ over ซิสโคปคัดขึ้นไปหน่อย ท้ายทอยมันหนาไป
ใช่ตรงใต้ทอยมันหนาจริง
ท้ายทอยหนา
ๆเพราะมันยาวแล้วอะตอนเนี้ย
มันคือมันเป็นรูปผสมนะครับเป็นลักษณะข้างหลังเป็นเปิดเหมือนรองทรงผู้หญิง แต่เป็นรองทรงด้วยกรรไกร
อืม
แล้วก็ยกทุยเชื่อมขึ้นไป
ใช่
นั่นเอง
อืมเทคนิคเขาไม่ค่อย
ถ้าปล่อยไว้มันหนา ว่าไงพี่
อืมไอ้ช่างตัดให้นี่เขาเทคนิคเขาไม่ดีเทคนิคเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ คือไม่มีประสบการณ์มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะพี่มันตัดมันลำบาก
อืม แต่ว่าเราก็จับให้มันดูเวลาเซตเนี่ยนะเขาก็คนไม่รู้เขาก็ว่า
ครับ
อุ้ยผมทรงผมสวยแต่จริงๆนะมันตัดไม่ได้นั่นหรอก
ครับ
ของช่างใหญ่นี่แค่ คงจะแบบ พอจัดทรงเข้ามานี่คงจะเลิศเลย
ครับก็ ฝันไว้ฝันไว้
<laughs>
<laughs>
ต้องให้เป็นจริงนะ
ยกขึ้นมา ตัด
อ๋อเขาต้องเอ๊ะสงสัยเพื่อนมั้งอยู่ข้างหน้าเนี่ย
พอยไป
อัดคลิปอยู่
พอยนะครับให้มันบางนะครับบาง ดูมันเหมือนไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรให้ตัดนะไม่ใช่นะ เนี่ยความหนาตรงนี้ที่มันมีที่เราต้องตัด
คือ
เราเป็นช่าง
texture
ใช่ครับมันมี
คือมันมีรายละเอียดมันไม่ละเอียด
ใช่ใช่
เขาตัดแบบไม่มีเทคนิคเลยอ่ะ
ใช่มันมีเทคนิคมันก็รู้จะตัดอะไรดี พอตัดออกมามันก็แข็งแข็งทื่อกระด้าง
ใช่ พอช่างเห็นปุ๊บพอช่างที่เขา
มันไม่นุ่ม มันไม่นุ่ม
มีเทคนิคเนี่ยพอเขาเห็นปุ๊บแล้วมันไม่ smooth นะมัน
ใช่ ถ้าช่างมีเทคนิคที่แพรวๆเนี่ยก็ ลูกเล่นมันเยอะ
แน่นอน
ใช่มันไปได้หลายทรง
อืม
ครับไง
แล้วเห็นน้องเขาบอกว่า เลี้ยงข้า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 งให้ยาวแล้วตัดทรงอะไรนะ Twiggy เอ๊ะอะไรนะที่บออะไรนะบ๊อบครึ่งบ๊อบครึ่ง
บ๊อบทุยกึ่งทวิกกี้
บ๊อบทุยกลึงกึ่งทวิกกี้
ลูกผสมลูกผสม
ลูกผสมแล้วอย่างนี้
ใช่เหมือนน้ำยาป่ากับน้ำยากะทิผสมกันนะพี่
ช่างใหญ่ เออแล้วช่างใหญ่ว่าไงอ่ะ
ก็ดีพี่
ทำได้ไหม
ตอนนี้มันผสมกัน 3ทรงพี่ตอนนี้
แต่มันก็คงยาว เหรอ
ทั้งรองทรงต่ำทั้งหางเต่าทั้งทุยทั้งบ๊อบทุยทั้งทวิกกี้ปิดหูมั่วซั่ว
โอเคเราได้แล้วถ้างั้นนะ
มั่วซั่วมากกว่า2ทรงเลยพี่ แม่งคนถามทรงอะไรกันเนี่ยวะ
<laughs> ก็ช่างใหญ่ก็ต้องตั้งชื่อขึ้นมา
ใช่
เผื่อบางเขาดูในคลิปแล้วเขาเห็นโอ้ชอบทรงนี้ช่างใหญ่
ใช่ทีนี้เราก็ยกขึ้นนะครับยกขึ้นมาเลย ยกขึ้นมาตัด นะครับความยาวกี่นิ้วความยาว3นิ้วนะ ยกขึ้นมาตัด แถวที่3ยกขึ้นมา แถวที่4รัดเช็ค มันไม่มี
ไม่มีผมให้ตัดเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่มันตัดแม่นมากก็เลยไม่มี นะครับ ก็คือเราก็เก้อไป
เพราะมันสั้นอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ใช่
เพราะ
ตัดออกไปเมื่อกี้เส้นหนึ่งใช่ไหมตัดแนวขวางเสยไง แล้วมารัดเช็คพอรัดเช็คพอมันตัดขวางเสยแม่นนะพอรัดเช็คออกไปมันไม่มีให้ตัด
อืม มันพอดีเลย
มันไม่มีให้ตัดมันเช็คแล้วมันไม่มีไงมันก็เก้อไง
อืม อืม
พอมันเก้อปั๊บก็ต้องแก้เขินด้วยกัน ยก ตรงบริเวณ center ขึ้นมาตัดต่อ ให้มันอะไรให้มันราบลื่นต่อเนื่อง มันจะดูเป็นอะไรมันหยุดไม่ได้อะ เนี่ย
อืม
ข้างเราก็ยกขึ้นมาเห็นไหม ตัด มันเป็นการตัดผมด้วยเทคนิคนะ
อืม
ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา ตัดนิดเดียว สไลด์ปลายออก ตัดสั้นไม่ได้มากสั้นแล้วมันจะกางออกไป90องศานะ เนี่ยด้านข้างนะครับให้ระวัง ตัด ยกขึ้นมา ตัดกลับ ตัดกลับ เมื่อกี้ตัดแนวนอนแล้วก็มาเช็คแนวตั้ง โค้งนิ้วนะครับตามรูปที่สามเยอะๆหน่อย ยกขึ้นมาแล้วตัด ทีนี้เราจะทำให้ข้างบน ดูเฉพาะช่องไหนที่มีความหนา ตรงนี้บางก็ไม่ต้องยุ่งนะต้องบางทั้งขาวไม่ต้องยุ่ง นะครับ stroke cut นะครับ เราจะเอาอะไร เอาความหนามันออก
อืมอยากได้หนาอยู่นะ
เฉพาะจุดนะ
อยากได้หนาอยู่
ครับตรงนี้นะไม่ต้องทำนะเว้นตรงขวัญนะครับ
อืม
ลูกค้าที่สูงวัยที่ผมร่วงมีปัญหาเนี่ย ก็คือปรารถนาอยากจะย้อนกลับไปเป็นผมหนานะ
เนี่ย
ซึ่งช่างใหญ่ก็แนะนำให้ซื้อวิกใส่ หรือไม่ก็ย้ายผมที่มันหนา นะครับด้วยการผ่าตัดให้หมอย้ายนะย้ายไปเปิม จุดไหนที่มันบางนะเขาก็ย้ายกันประมาณ 90,000 แสนหนึ่งนะครับ ไปทำเอาช่างใหญ่ไม่มีความรู้นะไอ้เรื่อง ย้ายผมนะ มีความรู้จะตัดผมอย่างเดียว
มีตลกเลยนะที่ดูนี่ช่างใหญ่นี่ตลกจริง
นี่คือเป็น เรื่องจริงที่ช่างใหญ่เอามาเล่าให้ฟังเนื่องจากลูกค้าเขาไป ปลูกผมมีการย้ายผมจากข้างหลังไปไว้ข้างหน้า
ๆเพราะมันหนา
เพื่อตรงไหนบางผมเป็นผมหัวคนหัวล้าน ผมบางเขาก็จะย้าย
ผู้หญิงเขาทำเหรอมีแต่ผู้ชายนะ
ผู้ชายที่ผู้ชายทำ
เออมีแต่ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงก็ทำพี่ผู้หญิงก็ทำเหมือนกัน
บอกว่าช่างใหญ่ตัดผมอยู่ได้3 เดือน
ครับ คือความทุย
อยู่ได้3 เดือนจริงเหรอ
ใช่ครับ90วันนะผมให้100วันเลย
ก็ของเพื่อนพี่เพิ่งตัดยังเพิ่ง 30วันเอง
อ้าวถ้าอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนั้นอันนี้มันไม่ต้องตัดเหรอ
เออ
ก็
มาตัดได้4 อาทิตย์
เออเพิ่งได้เดือน
เดือนหนึ่งเดือนครึ่งถ้ามันรกๆก็ต้องตัดของผมอ่ะ
เออ มันรก
ตัดเดือนละ4ครั้งอ่ะ ผมตัดเดือนละ4ครั้ง ถามว่า3 เดือนอ่ะ
ก็แต่ผมช่างใหญ่นี่หนาจริงๆเลยนะ
ตายพอดี
แต่ข้างหน้าน่ะหนามากเลย
ใจจะขาด ใช่ ครับทีนี้เรามาเก็บขนอ่อนนะที่ปัตเตอร์เลียนนะ เก็บขนอ่อนเนี่ยขนอ่อน ที่มันไม่มีประโยชน์รกๆพวกเนี้ยตัดออก ยกออก นะครับ ตัดก็บิดหวีออกตัดบิดหวีออก เก็บนะ ลบขอบลบเหลี่ยมออกนะผม นะครับลูกค้าเขาก็จะดีดนะมันดีดยกตัวขึ้น90องศานู่นนะ
ก็เราดีดนะเวลาเซ็ตน่ะ ต้องดีดขึ้นนะข้างหลัง
ใช่ แต่ว่าถ้าไม่เซ็ตมันก็ต้องสวยไงมันต้องเนี้ยบ
อืม
เห็นไหมที่มันยังดีดๆอยู่ ยิ่งมันเป็นคลื่นอะไร มีขาวดำมีอะไรมีน้ำตาลเห็นไหม มันปนกันมั่วๆซั่วๆมีครับน้ำตาลก็มีดำก็มี
เนี่ย น้ำตาลก็มีเหรอ
นะครับแต่ง ยกขึ้นไป เดี๋ยวต่อไปก็เหลือแต่ขาวครับดำหายน้ำตาลหาย นะครับ ก็ใช้เวลานิดนึง แต่งนะ แต่งให้มันโค้งเหมือนหางเต่าอ่ะ เราก็ต้องแต่งนะ เก่าๆ ก็ดูนะครับก็แต่งอย่าให้มันหางเต่ามันอ้วนมากให้มันหางเต่าเรียวๆหน่อย มันจะได้เดินไวๆหน่อยถ้ามันอ้วนมากมันจะทำให้เจ้าของทรงมันเดินช้า
อืม แล้ว เรา ไปหนักใช่ไหมไปหนัก
นะครับมันไม่กระฉับกระเฉงเท่าไหร่ ทีนี้เราได้แต่งทรงเรียบร้อยแล้วบริเวณท้ายทอยมันเกิดความบางขึ้นมาใช่ไหม ตรงไหนที่มันไม่สวยแล้วก็พอยเนี่ยพอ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 ย พอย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  พอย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  ให้มันนุ่มให้มัน soft นะ ให้มันนุ่มให้มัน soft นะความทุยก็ขึ้นมาอยู่ระดับกลางใบหูแล้วนะครับ ตัด deep parting ไป แต่ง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  โอเค สวยแล้ว ทีนี้เราก็มาดูด้านข้างข้างเลยนะครับ หันหน้ามานิดนึง ตรวจสอบดูนะครับ มันหนาไปตรงนี้หนาไปแล้วก็อะไร deep parting เข้าไป deep parting เข้าไป deep parting ไป เพื่อให้อะไร ให้ผมชั้นที่หนึ่งดูบริเวณหน้าใบหูนะมัน soft มันนุ่ม มันไม่หนาทึบไง ครับ ชั้นที่สอง ยกขึ้นไปเนี่ย deep เข้าไป มา deep cutting ไป ประมาณนี้ก็พอ เห็นไหม ลูกค้าก็ทัดหูได้เหมือนเดิม แต่โซนนี้จะทัดไม่ทัดก็สวย ตัวนี้หนาก็เอาอะไร deep cutting ออก
ช่างใหญ่อย่าเอาบางมากนะ ยิ่งอยาก
เอาแค่สวยพี่
ได้หนาอยู่เพราะว่าเราต้องจับเราต้องจะใช้
ต้องให้มันได้ซุป ได้มีส่วนคิ้วส่วนโค้งด้วยพี่ ครับ
อืม
จับไปนะครับ มันหนาทึบไปนะจอนครับ ทำให้ดูแลดูแล้วแข็งกระด้างพี่
อืม
รีบเข้าไป
ยอดไม่เป็นไรแต่ทั้งข้างบนเนี่ยเราต้องใช้เนื้อผม
ข้างบนไม่ได้ไปยุ่งแล้วพี่ข้างบนเสร็จแล้ว
อืม
นะครับแต่ภาพรวมต้องเหมาะสมกันพี่ นะ ยกขึ้นมา deep parting deep parting เข้าไป deep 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 ชุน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 ไป เสร็จแล้ว นะครับเราก็ให้ลูกค้าดูข้างหลังนะครับ
เสร็จแล้ว
รูปทรงข้างหลังพี่ผมไล่ตรงนี้ให้มันบางขึ้นมา แล้วก็ยกทุยลบขอบออกที่มันเป็นทุยต่ำใช่ไหม ยกให้มันเป็นทุยกลาง ด้านข้างก็ความยาวเท่าเดิม
โอเค อืมเขาเรียกทุยกลางตรงเนี้ยนะ
เล็มนิดๆแล้วก็ deep cutting สไลด์ปลายให้มันบางนิดหน่อย
เวลา
นะครับ จากเมื่อก่อนที่จะตัด ทุยมันอยู่แค่ต่ำๆพี่ ผมยกขึ้นไปให้ดูรับกลางใบหูนะ
ค่ะ
เนี่ยความทุยตรงนี้มันอยู่ได้3
อืม
เดือนนะครับไอ้ตรงนี้มันจะยาวซะก่อน
อืม ใช่มันจะยาวเร็วใต้ทอยท้ายทอยอ่ะ
มันจะยาวซะก่อน ใช่ก็ต้องตัดบ่อยๆนะครับประมาณเดือนครึ่งก็ได้2 เดือนก็ได้
อ๋อ แล้ว แล้วนี่เป็นยังไง
หางเต่าก็คือเท่าเดิมนะครับผมแต่งให้มันเรียวๆขึ้นมานิดนึงเพราะว่ามันอ้วนๆหน่อยจะให้มัน
อ่ะ
กระฉับกระเฉงนิดนึง
อ๋อถ้าเรียวนี่มันจะสวยกว่าอ้วนนะ
มันก็เหมือนคนอ้วนนะพี่มีว่าหน้าดูไหม
<laughs> มันก็ไม่น่าดูอะคนอ่ะ
มันก็ไม่น่าดูใช่ทรงผมก็เหมือนกันนะครับจอนที่มันจะมีปัญหาเรื่องจอนที่แบบหนาไปเนี่ยตอนนี้ผมสไลด์ให้จอนให้มันบางผิวให้ลมถ่ายเทสะดวกมันจะไม่อมความร้อนนะครับ ถ้าเป็นบ้านก็เป็นบ้านที่แบบระบายอากาศได้ดี ลมเย็นนะครับแล้วก็ทำให้บ้านไม่ร้อนนะ เนี่ย
ก็เหมือนคนใช่ไหม
ใช่ทีนี้มาดู ถ้าบ้านนะครับมีลมถ่ายเทสะดวกทำให้คนอยู่มันไม่ร้อนนะ ทรงผมก็เหมือนกันนะครับ ถ้ามันหนามากมันอมความร้อนนะทรงผมนะ
หนาแต่มันก็ดีนะ
อมความร้อนนะทำให้มันดูไม่สวยมันไม่ผิว
คนที่ผมหนา
ไหม
ใช่
พอเราซอยไปเนี่ยเราจะจัดทรงอะไรมันง่ายวันนี้จะจัดทรงแบบไหน เอาแบบตั้งๆหรือจะเอาแบบ
ใช่ใช่ตั้งตั้งอ่ะตั้งตั้งตั้งแบบ
โมฮอค ตั้งๆนะ
แบบช่างใหญ่เห็นไหมแบบนั้นอ่ะ
ต่อผมจะใส่มดนะจะ สมมุติจัดทรงหน่อย ใส่มูสนะครับสักหนึ่งลูกกอล์ฟนะ ใส่ไปทั่วๆหัวเลยเพื่อจะยึดเกาะให้ผมมันทรงอยู่ทรงไปถึงตีหนึ่งนะ อย่างน้อยปทุมธานีนะครับสบายๆเลยทั้งวัน
อืม
ครับท้ายทอยก็ใส่หน่อยท้ายทอยพี่ต้องการชี้ขึ้นนะใช่ไหม
ใช่
ชี้ขึ้นไปเลยนะครับ
เพราะหัวเราแบนมันต้องชี้ให้ดูเหมือนหัวทมเหมือนผมทุยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ คือเซตทรงออกมาให้มันประมาณนี้ป่ะ ดี เอาแรงไปเลยใช่ไหม
เอาแรงไปเลย
คือจะไม่สนใจใครเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่สนใจอะผมหงอกอะเราต้องเอาแรงเลยเพราะว่า
เอาแรงไปเลย เอาแรงๆเลยรุ่นนี้รุ่นใหญ่
อืม รุ่นเด็กอายอ่ะ
เอารุ่นเด็กอะไรเหรอ ข้างบนไม่หนาไปนะ หนาไปไหม
ไม่หนาหรอกไม่หนาพอพี่ไปจับเจลจับอะไรแล้วมันจะบาง
โอเคโอเค
ไม่หนาดีขอให้ texture ดี
ได้ เอาตามใจ
มันต้องการเนื้อผม
ใส่แว็ก นะครับใส่แว็กถ้าเหมาะมากถ้าตัด ข้างบนก็ตัดแค่นี้ก็พอนะครับถ้าลูกค้าต้องการแบบมีเนื้อผมเยอะๆนะ
ใช่ต้องมีเนื้อผมเยอะ
ครับ ก็เอาอะไรเอาความต้องการของลูกค้าเป็นหลักนะ ไม่อย่างนั้นมันจะมีปัญหานะครับแล้วก็
ๆแน่นอน
เซตนะครับตามที่ลูกค้าต้องการ
เออใช่
ใช่ลูกค้าไม่ถูกไม่ เขาก็จะ bye bye ร้านนี้ไม่เอาแล้ว สูงไปไหม หรือจะเอาต่ำลงมาหน่อย
ตามลงไปหน่อยก็ได้
แรงไม่พอใช่ไหม ข้างๆ
ช่างใหญ่จัดยังไงข้าง
ก็ต้องใส่แรกใส่มูส ใส่มูส2ลูกกอล์ฟเลย ใส่ตัวจักระจายนะครับแล้วก็ไดให้พุ่งไปข้างหน้า นะครับมันจะอยู่โคนผมมันจะอยู่ในมูส
ๆต้องพุ่งมาข้างหน้า
กับการไดบังคับ control ให้มันไปพุ่งไปข้างหน้า90องศา
อือฮึ
นะครับเสร็จแล้วใช้ wax control ต่อพยายามที่ปลายเนี่ยบังคับให้ปลายมันโยกไปไหน ให้มันกลางออกนะครับหรือจะให้มันพุ่งไป
อันนี้แว็กอันนี้
แว็กจัดทรงอยู่ทรงครับอยู่ทรงแต่ไม่แข็งครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องสเปรย์ซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ทำให้ผม ออก อยู่ทรงอยู่หน้า อ๋อ ใช่ถ้าไม่แข็งมันไม่
สรุปแล้วคือใส่3อย่าง มูส
มูสแว็กแล้วก็สเปรย์
แว็กสเปรย์ ถ้าไม่เอาแข็งก็ไม่ต้องฉีดสเปรย์ เพราะว่าถ้าเราจะต้องการจะ
แข็ง ต้องแข็ง
control อยู่ทั้งวันเดี๋ยวก็
เอาแข็ง
จับนู่นนี่นั่นแล้วก็ ไม่ต้องใส่สเปรย์นะครับ
โอเคโอเค แล้วข้างหลังเป็นยังไงเนี่ยทุยไหม
ข้างหลังก็เหมือนรังนกอะครับ
เหมือนรังนก
นะครับก็ยกขึ้นมาชี้ถูกไหมต้องการชี้นะ
ใช่แต่ว่าชี้ก็ให้มันสวยอะไม่ใช่ชี้แบบเหมือนคนตื่นนอน
ชี้ขึ้นไป ครับ เอาเป็นว่าทุกคนเดินตามหลังคุณลูกค้าเนี่ยเขาจะถามดูว่า ใครตัดมาให้แล้วก็
ว่า อ
คนตัดหน้าตาเป็นยังไงเขาอยากจะรู้
ืม
ก็ถอดหน้ากากให้เขาดูหน่อย ถอดหน้ากากดูหน่อยว่า
<laughs>
ดูหน้าตาคนตัดหน่อยทำไมถึงกล้า
ทำไมถึง
อะไรประมาณนี้ฮะ
โอเค
เดี๋ยวผมจะ ให้ดูข้างหลัง นะข้างหลังก็ชี้ขึ้นไปนะครับให้มันเป็นรับกับข้างบนอย่างเงี้ย
โอเค
เห็นไหม
ตามสไตล์ช่างใหญ่นะ
นะครับถ้าเป็นวัยรุ่นก็จะแยกเป็นสองส่วน
ถ้าเป็นช่างมาริสามัน
ก็คือหน้าหลัง แต่ผมนะครับให้มัน
พอให้ตัดได้ที่เดี๋ยวเราไปเอาใส่ flavor ของเรา
ใช่ สเปรย์ฉีดไหม
ฉีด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 
จะล็อกให้ไปถึงตีสองไหมหรือจะเอาแค่เที่ยงคืนก็พอ
ให้ถึงตี 2เลยเพราะว่าจะไปอีกไกลวันเนี้ย
โอเคนะครับ ไปอีกไกลเอาหลับตาครับหลับตาไป
เดี๋ยว
ครับผมฉีดสเปรย์นะ
<laughs> โอ้ยนี่ไม่ยอมแก่เลยนะอี
ไม่เข้าบ้านนะวันนี้ ไม่เข้าบ้านนะวันนี้ต้องไปออกไปข้างนอกต้องไปเที่ยวไปกินข้าวแล้วไปเดินห้าง
แน่นอนเพราะตัดผมกับช่างใหญ่เนี่ยต้องไป show off หน่อยหนึ่ง
ครับไป show off หน่อย
เพราะจะได้ให้เขาถามไงไม่ถามเหรอว่าตัดผมที่ไหนเนี่ย
ครับ ค นเห็นกันทั่วโลกครับทรงนี้ นะ
สงสัยต้องเอาไอ้ป้ายช่างใหญ่ติดไว้ข้างหลังเลย
ใช่
<laughs>
นี่
ไม่ต้องถาม
หลับตาไว้หลับตาไว้นะ
สงสัยช่างใหญ่ต้องไอ้ซื้อไอ้นี่มาไอ้นั่นแหละที่หน้ากากอ่ะ
ครับ
เวลาฉีดสเปรย์อ่ะ
ครับ
ไม่ต้องให้ช่างไม่ต้องลูกค้าหลับตาเอาปิดหน้าเลย
ไม่ใช่คือเราฉีดใส่ปลายผมอยู่แล้วพี่ ไม่เราไม่ได้ไปฉีดใส่หน้าเขา ยังไงก็ไม่โดน
ไม่พี่พูดถึงนะ
เราไม่ฉีดใส่หน้าเขาเนี่ย
นี่แบบวัยรุ่นจริงๆนะทรงแบบเนี้ย
ก็ ในซอยนี้มีคนเดียววันนี้
เหรอ
หลับตาไว้หลับตานะ
แล้ว
เฉพาะวันนี้เฉพาะวันนี้
นึกว่าจะยุ่งมาก
ยุ่งมากเดี๋ยวนกกระจอกมันเข้ามาอยู่ในกระสายอีก นะหลับตานะ
โอเค
ยุ่งมากก็ไม่น่าดูเอายุ่งแบบดูดีดีกว่า
ใช่ยุ่งดูดี
ยุ่งแบบมีคัสมีคัสมีคัส
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
มีสไตล์นะ แล้วหักหางเต่าก็ดึงๆหน่อยดึงให้มันแนบๆจะให้มันเลี้ยวไปหนุนรังสิตก็ได้หรือจะให้เลี้ยวไปอนุสาวรีย์ชัยก็ได้
ไปปทุม เดี๋ยวไปปทุมไป
นะหรือจะไปสะพานนวลชวีก็ได้ นะหรือจะให้มันอยู่ที่
ที่เราดู YouTube เขาจะพูดอย่างเงี้ย นะหวี
ก็ให้ได้หัวเราะกันหน่อยให้คลายเครียดกันหน่อยนะ
หวีไปไหนนะไปนู่นอะอะไรที่เขาพูดนะเสยไปทางนู้นใจ
มันมีหลายเสย
อืม โอเค
วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับนางแบบที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอสอนตัดผมลง YouTube นะ ก็ขอให้ท่านทั้งสองนะครับเดินทางกลับบ้านปลอดภัยอายุมั่นขวัญยืนกินอิ่มนอนหลับรอดพ้นจากโควิด-19 แล้วก็ฝีดาษลิงด้วย โรคอะไรก็ขอให้รอดพ้นนะ แล้วก็ขอให้ มีจิตใจที่แจ่มใส สำหรับผู้หญิงอ่ะไม่ดื่มอยู่แล้ว ก็รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ก็จะทำให้อายุยืนนะครับอยู่ยาวๆเลย100 กว่าปีแน่นอน ถามอายุไม่ได้โกรธ โมโห ก็ไม่ถามนะแต่60ขึ้นแน่นอนถ้าสีนี้นะ <laughs> ใช่ไหม
ไม่บอก
ให้บอกเลยไหม
อันนี้ทำสีนะไม่ได้ไม่ใช่ธรรมชาตินะแต่ดี
เขาจะเหรอ จ้ะ
<laughs> จ้ะ จ้ะจ้ะ
เอาความจริงให้ประชาชนฟัง <laughs> พูดความจริงเป็นนักการเมืองก็ต้อง
ต้องพูดตรงเหรอนักการเมือง
พูดเอาจริงๆ
เหรอ
ก็นักการเมืองเขาไม่ย้อมสีผม
นี่นักการเมืองเขาเป็นอย่างนี้อ๋อ
เขาบอกว่าไม่จริงใจกับประชาชนนะถ้าเป็นไปย้อมสีผมนะ
โอเค
แต่โอเควันนี้
whatever
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนนำเทคนิคช่างใหญ่ไปต่อยอด ไปทำมาหากินไปประกอบอาชีพนะ เรียนออนไลน์นะครับมีหลายรูปแบบนะครับทั้งเรียนทั้งแบบ ผ่าน YouTube หรือเรียนทั้งไลน์กลุ่ม Facebook อะไรเนี่ยไปหาเรียนเอาละไปต่อยอดเอาจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็หัวละพันนะจองคิวเข้ามา 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับอย่าจู่โจมนะช่างใหญ่มีหลายงานนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณครับลูกค้า
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ